เอาละ เริ่มได้ สวัสดี
ค่ะ ผม
ครับ
ชื่อน้องอเล็ก
วันนี้จะมา
ล้างจมูกกับป๊าป๊า
กับป๊าป๊าให้ทุกคนดูนะครับ หนึ่ง สอง สาม สองมือสิลูก อ่ะ กดเลย เก่ง พ่น พ่น พ่นได้ เก่งมากเลย ล้างจมูกนะครับ เอาน้ำเกลือใส่สลิง ใส่ที่ครอบพ่นจมูกแบบนี้ เอ้ย ไม่ต้องทานออก นี่ อ๋อ มันเป็นอย่างนี้เหรอ จะโชว์เหรอลูกนะ แบบนี้นะครับ แล้วก็ใส่เข้าไป อ่ะ ข้างนี้มั่ง ข้างนี้มั่ง อ่ะ เอ้ย ข้างนี้มั่งลูก หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง เก่ง ถ้าเพื่อนๆ น้องๆ พี่ๆ คนไหนมีปัญหาขี้มูกติดแบบนี้ ล้างแบบนี้นะครับ เก่งลูก พ่น โอ้โห ต้องพ่นแบบนี้นะ มันก็จะออกมาหมดเกลี้ยงเลย ครับ
ป๊าคุยกับใครอะ
คุยกับกล้องไงลูก ขอบคุณ ขอบคุณครับนะ พบกันใหม่ พบกัน คลิป พบกันใหม่ อ่ะ บอกกล้อง บอกกล้องก่อน พบกันใหม่
คลิปหน้าครับ
สวัสดี
สวัสดีมัน
สวัสดีมัน
เก่ง